สวัสดีครับวันนี้โอ้โหมีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกขนมให้กับเด็กๆหมู่บ้านของเรานะครับ นี่ครับน้องหัวดินก็เข้าร่วมกับเขานะครับ นี่เลยครับนี่เลย ได้ขนม นี่ครับของรางวัลสำหรับเด็กๆกระเป๋ามันจะเป็นเครื่องเขียนนะครับแล้วก็ขนม
เดี๋ยวไปนั่งก่อนลูกเดี๋ยวจะได้ขนม
นี่นะครับของรางวัลเยอะแยะเลยครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่เลยครับ มีขนมมาแจกให้กับเด็กๆ วันนี้ ดีใจไหมครับได้ขนมครับ
แจกค่ะ
ดีใจมากเลยนะโอ้โห นี่เลยครับแต่ละคนได้ขนมแล้ว ได้อะไรครับเนี่ยแต่โชว์เลยโชว์ของก่อนโชว์ของหน่อยโอ้ไม้บรรทัดด้วยโอ้ได้กระเป๋าโอ้โหเยอะแยะเลยครับผม นี่ได้เลยเยอะแยะเลย ได้ดินสอเครื่องเขียนนะครับสำหรับเด็กๆปอโตก็ได้เยอะๆนะครับ นี่ไหนโชว์นะครับโชว์หน่อยมีได้อะไรมั่ง
ได้สมุดแล้วก็ขนม
โอ้ได้สมุด
ลบแล้วก็ดินสอค่ะ
ลบยังสอเป็นเครื่องเขียนนะครับเครื่องเขียนทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ต่อแถวนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ ที่มาสนับสนุนให้กับเด็กๆหมู่บ้านของเรานะครับ มีนมแจกด้วยนี่ของประดินโอ้โหนี่เลยของประดินก็ได้ นี่ครับ มีการเลือกสีด้วย <laughs> ไม่ชื่นชอบก็เลือกได้นะครับนี่นะครับเด็กโต นี่ก็เป็นสีสันของเด็กๆนะครับที่มา นี่นะครับ รับของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดี เนื่องจากในวันเด็กนะครับ นี่บรรยากาศ